กาแฟ
ไม่ล่ะ เรามีน้ำแล้ว
ไหนบอกว่าชอบดื่มกาแฟไง แล้วทำไมอยู่ถึงเปลี่ยนไปดื่มโค้กได้อะ
วันก่อน อยู่ๆก็อยากดื่มอะไรขึ้นมา แต่ตอนนั้นหาซื้อกาแฟไม่ได้ ก็เลยต้องซื้อน้ำโค้กมาดื่ม มันนานมากแล้วที่ไม่ได้ดื่ม ก็เลยคิดมาตลอด ว่าเราไม่ชอบดื่มน้ำโค้กแล้ว แต่มันก็ยังคงเป็นรสชาติที่เราชอบในตอนนั้น ดังนั้น มันไม่ใช่ความผิดของกาแฟ แต่มันเป็นเรื่องของจังหวะและเวลา
วันแห่งความรัก ขอมอบเพลงนี้ใครสักคนที่ยังอยู่ในใจฉัน แม้วันนี้เขาไม่อยู่